สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูคอมเอาไว้เขียนบอทเทรดหุ้นเทรดทองเทรดค่าเงินต่างๆนะครับเอาไว้ run backtest ประมวลผล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าคอมที่เขาใช้ run backtest จริงๆ เอาไว้ run robot ในการหาค่าที่ดีที่สุดในการเทรดเนี่ยเขาเลือกสเปคคอมยังไงถึงจะได้การประมวลผลที่รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูสเปคคอมในวันนี้กันเลยครับ เครื่องนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น Ryzen เก้า เจ็ดเก้าศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ที่มี สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread ก็จะช่วยให้การ Optimize การประมวลผลต่างๆเนี่ยเสร็จไวมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นการ run backtest ต่างๆเนี่ยก็จะใช้เวลาอย่างต่ำสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าบางทีอาจจะรันยาวถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้า ซี พี ยู เรามี core และ thread เยอะนะครับ จากที่เราจะรัน สี่สิบแปด ชั่วโมงกว่าจะเสร็จเนี่ยอาจจะเหลือแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรืออย่างไวเนี่ยก็คือไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการ run backtest หาค่าที่ดีที่สุดในการเทรดนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ถ้าใครอยากใช้ ซี พี ยู ขั้นต่ำนะครับ ก็อาจจะดูเป็นพวก Ryzen ห้า Gen ใหม่ขึ้นไป หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ห้า Gen สิบสาม ขึ้นไปนะครับ ก็จะเหมาะสมเนาะแล้วก็ในส่วนของการ ใช้แรมคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าก็ใช้เป็นแรมความจุ สามจุดสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ การที่เราใช้เป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า เนี่ยก็จะให้การประมวลผลการส่งผ่านข้อมูล ป้อนให้ ซี พี ยู ต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้การ run backtest เนี่ยเสร็จไวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การที่เรามีแรมคอมพิวเตอร์ที่เยอะนะครับ เราก็สามารถเปิดประมวลผลหลาย ๆ อย่างพร้อมๆกันนะครับ อย่างเช่นเรา run backtest ไปด้วย หรือว่าเราจะเปิดโปรแกรมอื่นควบคู่กันไปได้ด้วย โดยที่คอมไม่หน่วงไม่ช้านะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น แรมของ Corsair นะครับ ก็เป็นแรมที่ ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ไว้ใจได้ ต่อมาในส่วนของความจุนะครับ ก็เลือกใช้เป็น พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เลยก็จะอ่านเขียนไวกว่า สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็ความจุ หนึ่งพัน กิกนะครับ ถ้าใครเก็บไฟล์เยอะก็ใช้เป็น หนึ่งพัน กิกก็ได้ แต่ถ้าใครเก็บไฟล์ไม่เยอะก็ใช้เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกก็ได้นะครับ จะได้ช่วยประหยัดงบนั่นเอง ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ก็เป็นเมนบอร์ดตัวกลางเลยนะครับ เป็น บี หกห้าศูนย์ นะครับ อนาคตก็มีช่องในการอัปเกรดหลายตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็นอัปเกรดการ์ดเสียง อัปเกรดการ์ดจอ อัปเกรดการ์ดแลนนะครับ รวมไปถึงอัปเกรด SSD อัปเกรดแรม แล้วก็อัปเกรดพวก ซี พี ยู เนี่ยก็ถือว่ารองรับการอัปเกรดในอนาคตได้เต็มระบบเลยนะครับ ในส่วนการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ลูกค้าไม่ได้เอาไปเน้นเล่นเกมนะครับ เน้นใช้ ซี พี ยู ประมวลผล หลักๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้แบบเน้นการ์ดจอที่เร็วแรงมากนัก ก็ใช้เป็นการ์ดจอตัวกลางๆนะครับ ก็เป็นตัว สามศูนย์ห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเน้นเล่นเกมประมวลผล สอง ดี สาม ดี ด้วย ก็ไปดูตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็ได้นะครับ จะได้ช่วยในเรื่องของการประมวลผล สาม ดี หรือว่าการเล่นเกมเนี่ย ลื่นไหลภาพสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ power supply ที่อยู่ด้านหลังเครื่องคอมเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทแถบน้ำตาลนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟอนาคตถ้าเราอัปเกรดเป็น ซี พี ยู ที่แรงขึ้น การ์ดจอที่แรงขึ้น power supply ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะครับ ต่อมาในส่วนของชุดระบายความร้อนนะครับ ในเมื่อเราใช้ ซี พี ยู หนักนะครับผมรัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย ซี พี ยู ต้องทำงานหนักอยู่แล้วนะครับ วิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความร้อนก็น่าจะวิ่งแค่สัก เก้าสิบ องศาตลอดนะครับ เราก็ต้องเลือกใช้เป็นชุดระบายความร้อนด้วยน้ำที่ดีนะครับ จะทำให้การประมวลผลของ ซี พี ยู เนี่ยเร็วแรงเสถียรนะครับ แล้วก็จะช่วยเรื่องการถนอม ซี พี ยู อีกด้วย ส่วนเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าก็จบไปในงบประมาณ ห้าหมื่น ต้นๆนะครับ ถามว่าเราสามารถ save งบได้ไหม สามารถ save งบได้นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ลูกค้านอกจากจะเน้นเอาไปเปิดบอทเอาไป backtest แล้วนะครับ ลูกค้ายังชื่นชอบในเรื่องของการแต่งความสวยงามนะครับ ก็คือจากที่จะเป็นเคสสีดำทั่วไปมีพัดลมไม่เยอะมีแสงไฟไม่เยอะลูกค้าก็อัปเกรดเป็นเคสแบบนี้นะครับ จะได้แบบเน้นโชว์ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจาก เน้นโชว์ตัวเคสแล้วนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของการระบายความร้อนเพราะว่ามีพัดลมระบายความร้อนที่เยอะนะครับ ต่อมาในส่วนของ สายไฟนะครับจะมีสายไฟแต่งแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็ request ไปพิเศษ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ไม่ได้เน้น แต่งสวยแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยประหยัดงบได้เกือบหมื่นเลยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังวางแผนอยากได้คอมที่เอาไว้ เขียนบอท run บอทเอาไว้ backtest การเทรดหุ้นเทรดทองนะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่สนใจคอมเทรดหุ้น สี่ จอ สาม จอ หก จอ พร้อมใช้งานเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ร้านเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประกอบคอมจัดสเปคคอมเทรดหุ้นนะครับ สามารถตอบคำถามได้ทุกคำถามเกี่ยวกับคอมเทรดหุ้นนะครับ สามารถเช็คเครดิตได้เลย เพียงพิมพ์คำว่าคอมเทรดหุ้นไม่ว่าจะเป็น Facebook Google TikTok YouTube ก็จะเจอช่องผมคลิปผมนะครับ มีบริการติดตั้งที่กทมอีกด้วย หากสนใจนะครับดูรายละเอียด ได้ที่ด้านใต้ช่องได้เลยครับ